เปิดโลกพิธี ฮดสรง ประเพณีเก่าแก่แถบอีสานจากอิทธิพลของอาณาจักรล้านช้าง ฮดสรง คือพิธีสรงน้ำหรือรินน้ำแก่พระสงฆ์ ซึ่งเป็นรูปแบบประเพณีที่เก่าแก่ของผู้คนในแถบอีสาน โดยได้รับอิทธิพลมาจากอาณาจักรล้านช้าง การจัดพิธีฮดสรงนั้นจะถูกจัดขึ้นเมื่อชาวบ้านและพระเถระในคณะสงฆ์เห็นว่า มีพระสงฆ์ที่เล่าเรียนจบในบั้นหรือขั้นต่างๆ แล้วจึงสมควรที่จะจัดพิธีฮดสรงให้ อุปกรณ์ประกอบพิธีฮดสรงที่สำคัญคือ ฮางหด หรือ รางริน ลักษณะของฮางหดโดยทั่วไปจะใช้ไม้เนื้อแข็งในการแกะสลักเป็นรูปพญานาคในทางยาวประมาณ 3 เมตร หรือ 3.50 เมตร ส่วนเส้นรอบวงอยู่ระหว่าง 20-25 เซนติเมตร ทั้งนี้ขนาดของฮางหดบางวัดอาจมีขนาดที่เล็กหรือใหญ่กว่าขนาดดังกล่าวข้างต้น ไม่ถือเป็นมาตรฐานแน่นอน และการแกะสลักฮางหดเป็นรูปพญานาคสะท้อนนัยยะการให้ความสำคัญแก่สัตว์ประเภทนี้ ทั้งในฐานะผู้เคยอุปัฏฐากพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล และความเชื่อของชาวบ้านในท้องถิ่นเองที่เชื่อว่าพญานาคเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่จริง นอกจากตัวฮางหดแล้วยังมีองค์ประกอบของฮางหดที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือขาตั้งหรือขาค้ำยันสำหรับฮางหด ซึ่งจะมีทั้งแบบสองขาและสี่ขา รวมทั้งจะมีการแกะสลักเป็นรูปสัตว์ที่สวยงามด้วยเช่นกัน อาทิ เต่า กระต่าย สุนัข และอื่นๆ นอกจากการฮดสรงจะมีฮางหดเป็นอุปกรณ์ประกอบพิธีที่สำคัญแล้ว ยังมีบริขารเครื่องยศประกอบสมณศักดิ์สำหรับมอบถวายแก่พระสงฆ์ที่ได้รับการฮดสรงด้วย โดยทั่วไปจะประกอบด้วย 1. อัฐบริขาร จีวร ผ้าสังฆาฏิ สบง สายประคต มีดโกน กล่องเข็มทำกรก มีดตัดเล็บ 2. ผ้าห่ม 3. รองเท้า 4. ไม้เท้า 5. หมวก 6. เตียงนอน 7. ตาลปัตรรูปใบโพธิ์ ใช้เส้นไหมปัก 8. หลาบเงินหรือหลาบทอง คือแผ่นเงินหรือแผ่นทองที่จารึกพุทธพจน์หรือพุทธภาษิต การฮดสรงถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญสำหรับการเลื่อนสมณศักดิ์ของพระสงฆ์แถบอีสานในอดีต เพราะพระสงฆ์ที่จะมีลำดับชั้นสมณศักดิ์ที่สูงขึ้นได้นั้นต้องผ่านการฮดสรง หรือพิธีเถราภิเษก โดยชาวบ้านและพระสงฆ์ในชุมชนของตนก่อน สำหรับสมณศักดิ์พระสงฆ์แถบอีสานในอดีตมีลำดับชั้นดังนี้ 1. สำเร็จ คือภิกษุหรือสามเณรที่ผ่านการฮดสรงครั้งที่หนึ่ง 2. ซา คือภิกษุหรือสามเณรที่ผ่านการฮดสรงครั้งที่สอง เชื่อกันว่าซาหมายถึงปรีชาหรือสามารถ 3. คู ครู คือภิกษุหรือสามเณรที่ผ่านการฮดสรงครั้งที่สาม 4. คูหลักคำ คือภิกษุหรือสามเณรที่ผ่านการฮดสรงครั้งที่สี่ 5. คูลูกแก้ว คือภิกษุหรือสามเณรที่ผ่านการฮดสรงครั้งที่ห้า 6. คูยอดแก้ว คือภิกษุหรือสามเณรที่ผ่านการฮดสรงครั้งที่หก ส่วนสมณศักดิ์ชั้นสูงสุดคือ ราชครูหลวง เป็นตำแหน่งที่กษัตริย์ของอาณาจักรล้านช้างเป็นผู้สถาปนาด้วยพระองค์เองแก่ภิกษุที่มีวัตรปฏิบัติเหมาะสม และเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะแล้วต้องเป็นภิกษุที่มีบทบาทสูงในการช่วยกษัตริย์ล้านช้างควบคุมดูแลให้บ้านเมืองมีความสงบสุขเรียบร้อยในทางสังคมร่วมไปด้วย เช่น ราชครูหลวงโพนสะเม็กหรือหลวงพ่อขี้หอมในคำที่ชาวบ้านในอดีตคุ้นเคย ทั้งนี้ภิกษุและสามเณรที่ผ่านการฮดสรงแล้ว จะมีการเรียกสมณศักดิ์ดังกล่าวตามไปด้วย ในอดีตแถบอีสานเรียกภิกษุว่า เจ้าหัว สามเณรเรียกว่า จัว เช่นภิกษุชื่อมาหลังฮดสรงครั้งที่ 1 เรียกเจ้าหัวสำเร็จมา หากฮดสรงจนถึงครั้งที่ 6 จะเรียกเจ้าหัวครูยอดแก้วมา ส่วนสามเณรก็เช่นกัน เช่น สามเณรมีหลังฮดสรงครั้งที่ 1 เรียกสำเร็จจัวมี หากผ่านการฮดสรงครั้งที่ 6 เรียกครูยอดแก้วจัวมี สังเกตว่าการเรียกจัวหลังฮดสรงจะนำหน้าชื่อด้วยลำดับสมณศักดิ์